สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงปาน้าอาสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหรีดได้กับข้าวบ้านๆมาต้อนพี่ต้อนน้องครับ ได้ส้มปลาสร้อยกับตำบักถั่วครับตำบักถั่วปีใส่บักกอกนาแซ่บๆมาต้อนพี่ต้อนน้องครับผักกับผักแกมเฮาก็มีแต่ผักกาดซ้อมดอกกับ ลูกโดดมากับกับส้มปลาสร้อยครับพี่น้องมีหอมมีกระเทียมนำครับพี่น้องมามามาแซ่บๆบ่าวหรีดเลยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับโอ้ยบอกแล้วน้ำลายแตกกับส้มปลาสร้อยบ่ได้กินโดนแล้วครับ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ มามา มาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลผู้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวผู้อยู่เมืองนอกน้ำเด้อครับมามามาโอ้ยของแซ่บ โอ้ยตำถั่วปีใส่บักกอกหน้าหอมๆเลยพี่น้องอืม อืม อืมผักกาดดอก อืม บักกอกหน้า หอมๆ ส้มปลาสร้อย อืม ตัวแข็งก็ดอกแดกอยู่พี่น้องอืมอืม มามามาอืม ใส่กับพริกหน่อย อืมพี่น้อง อืม โอ้แซ่บไปส้มปลาสร้อย อืม ตำบักถั่วหอมบักกอกหน้าขนาดเลย หน้านี่บักกอกหน้ามันสุกนะครับเนาะ อืม เข้ากันขนาดเลยพี่น้อง ใส่กับพริกหน่วย ตามด้วยกระเทียม อืม กับข้าวเหนียวหวานๆอู้เข้ากันขนาดเด้อ กับข้าวบ้านเฮานะครับเนาะ กินมันได้ขึ้นฮอดบ้านยามนั้น อุ้ย เห็นมันเขียวๆสิเผ็ดขนาดเลยครับพี่น้อง ยังเผ็ดเลย อืม กอกน้ำ อืมตัวนี้ไหม อืม ฉันก็ต้องตีขนาดเด้อ อืม อืม พูดนะ มาอืม ใส่กับลูกโดดหน่วยอย่างนี้เลยพี่น้อง อืม อืมโอ้ยหน่วยนี่มา กินโดนกินเทื่อนะครับพี่น้องเนาะแซ่บกินโดนกินเทื่อ อืมตัวน้อยๆพอดีคำเลยตัวนี้ ใส่กับลูกโดดจ้ะ อืม อุ้ย เดี๋ยวนะ อืม ตัวน้อยๆพอดีคำเลยพี่น้อง อืมอืม เจียม ใส่หอมแดงก่อนนะอืมครับ โอ้ บอกหูหึนเลยพริกไหม โอ้แซ่บขนาดด้วย ตัวละคำคำละตัว โอ้หนานี่ตำถั่วปีแซ่บเนาะครับเนาะ โอ้เผ็ดแล้ว เด็ดหัวออกเลย กรุบเลย ครับ อืม อืมแซ่บฮะ นี่อุ้ยพี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อืมครับฮะ กับน้ำตำถั่ว โอ้แซ่บพู้นน่ะโอ้ยตัวแข็งกกดอกแกกแดกอยู่ นะ อืมแซ่บให้ตำถั่วไหม ส้มปลาก็แซ่บแซ่บ ตำถั่วกับส้มปลาสร้อยแซ่บแซ่บพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้ากินบ่สุภาพหรือว่าจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมบ่าวหรีดและเป็นกำลังใจให้บ่าวหรีดมาตลอดเวลาครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ